สวัสดีครับ ยังอยู่ในไฟฟ้ากระแสนะครับ episode นี้เป็น episode ที่ 36 ผมจะเฉลยโจทย์ข้อ 11 ถึง 20 ครับ ข้อ 10 ลวดตัวนำมีค่าความต้านทานเท่ากับ 6 โอห์มต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 24 โวลต์ อยากทราบว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลอยู่ในลวดตัวนำชนิดนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมใช้ V เท่ากับ IR นะครับ I ข้อนี้โจทย์ให้มาคือ 0.25 R โจทย์ข้อนี้บอกมาคือ 1,000 โอห์ม เพราะฉะนั้นแล้วความต่างศักย์ที่ได้ออกมามีค่าเท่ากับ 250 หน่วยเป็นโวลต์ครับ ข้อ 12 ลวดเส้นหนึ่งมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ3ตารางเมตร ยาว 1 เมตร เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้า 2 แอมแปร์พบว่าเกิดความต่างศักย์ ตกคร่อมลวดดังกล่าว 2 โวลต์ อยากทราบว่าสภาพความต้านทานของลวดมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตหา V ก่อนโดยสมการ V เท่ากับ I คูณกับ R นะครับ เพราะฉะนั้น R ก็เลยมีค่าเท่ากับ V ส่วนด้วย I จากโจทย์ V ให้มาคือ 2 นะครับ แล้วก็ I ให้มาก็คือ 2 เหมือนกัน นั้น R ข้อนี้มีค่าเท่ากับ 1 หน่วยเป็นโอห์มครับ จาก R เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A นะครับ R ตรงนี้เพิ่งหามาได้คือ 1 rho อยากรู้ L โจทย์ข้อนี้ให้มาครับ ความยาวของมันมีค่าเท่ากับ 1 เมตร ส่วน A มีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ3ก็คูณไขว้กลับขึ้นไปนะครับ โร ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ3หน่วยเป็นโอห์มเมตรครับ ข้อ 13 อยากทราบว่าความต้านทาน R มีค่าเท่าใด ถ้าความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับ B มีค่าเท่ากับ 10 โวลต์นะครับ จากรูปเนี่ยครับ คือ V มันเท่ากับ I คูณกับ R ครับ V โจทย์ให้มาคือ 10 I คือ 1 ครับ แต่ R เนี่ยเกิดจากการต่ออนุกรมระหว่าง 6 โอห์มกับ R ซึ่งเราไม่ทราบค่าครับ ย้ายสมการหาย้ายข้างหา R ออกมาค่า R ที่ได้มีค่าเท่ากับ 4 หน่วยเป็นโอห์มครับ ข้อ 14 จากภาพอยากทราบว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านความต้านทาน 4 โอห์ม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากภาพเนี่ยครับตัว 4 โอห์มกับ8 โอห์มเนี่ยมันต่อขนานกันอยู่ เราสามารถอ้างได้ว่าความต่างศักย์นะครับของตัว 4 โอห์มเท่ากับความต่างศักย์ของตัว 8 โอห์ม ทีนี้ถ้าสมมุติว่า V มันเท่ากับ I คูณ R ถูกไหมครับ ของตัว 4 อันนี้ก็เท่ากับ I คูณกับ R ของตัว 8 สมมุตินะครับว่า I ไหลผ่านไปที่ตัว 4 เท่ากับ x R ตัวนี้ ผมขออนุญาตแทนค่าออกมาเลยว่า R ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 4 กระแสไฟฟ้าครับทั้งหมดมันคือ 24 ถ้าไหลไปทางนี้ x ตรงนี้ก็คือ 24 ลบ x เอาไปคูณกับ r คือ 8 ย้ายข้างหา x ออกมาครับ x มีค่าเท่ากับ 16 แอมแปร์ครับ ข้อ 15 อยากรู้จากรูปอยากทราบว่าความต้านทานรวมมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยความต้านทานรวมหาได้จากการต่อแบบอนุกรม ก็คือเอา R1 บวกกับ R2 บวกกับ R3 แล้วก็บวกกับ R4 ก็จะเท่ากับ1บวก2บวก3แล้วก็บวกกับ4นะครับ ออกมามีค่าเท่ากับ 10 หน่วยเป็นโอห์มครับ ข้อ 16 ครับ จากรูปอยากทราบว่าความต้านทานรวมมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ทั้ง 4 ตัวเนี่ยครับมันต่อขนานกันอยู่ หาซิกมา r ได้จากสูตร 1 ส่วนซิกมา r เท่ากับ 1 ส่วน r1 บวก 1 ส่วน r2 บวก 1 ส่วน r3 บวก 1 ส่วน r4 นะครับ แทนค่า 1 ส่วน r1 คือ 1 ส่วน 8 บวกกับ 1 ส่วน 2 บวกกับ 1 ส่วน 4 แล้วก็บวกกับ 1 ส่วน 8 ครับ จะเท่ากับ 1 ส่วนซิกมา r แทนค่าหาซิกมา r ออกมานะครับซิกมา r จะมีค่าออกมาเท่ากับ 1 หน่วยเป็นโอห์มครับ ข้อที่ 7 จากรูปอยากทราบว่าความต้านทานรวมมีค่าเท่าใดนะครับ ผมขอรวม2ตัวนี้ก่อนครับ2กับ2เนี่ยครับต่ออนุกรมกันได้ 4 โอห์ม และ 6 กับ 6 ตัวนี้ต่ออนุกรมกันได้ความต้านทานตัวนี้ออกมามีค่าเท่ากับ 12 โอห์มครับ จะมาต่อขนานกันเราหาความต้านทานแบบขนาน เท่าจากสูตร 1 ส่วนซิกมา r เท่ากับ 1 ส่วน r1 บวกกับ 1 ส่วน r2 นะครับ 1 ส่วน r1 คือ 1 ส่วน 4 บวกกับ 1 ส่วน r2 คือ 1 ส่วน 12 เท่ากับ 1 ส่วนซิกมา r แทนย้ายข้างสมการมาครับซิกมา r จะออกมามีค่าเท่ากับ 3 เท่ากับ 3 หน่วยเป็นโอห์มครับ ข้อ 18 ครับ จากรูปอยากทราบว่าความต้านทานรวมมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ผมขอยุบหาตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ต่อกับแบบขนาน จะได้ว่า 1 ส่วนซิกมา r ของตรงนี้เท่ากับ 1 ส่วน 4 บวกกับ 1 ส่วน 12 เฉพาะตรงนี้นะครับ แก้หาซิกมา r ได้ออกมามีค่าเท่ากับ 3 หน่วยเป็นโอห์ม ย้ำนะครับ เฉพาะตรงนี้ ตัวนี้ 8 กับ 8 ครับ จะหาได้ก็คือ 1 ส่วนซิกมา r เท่ากับ 1 ส่วน 8 บวกด้วย 1 ส่วน 8 หาซิกมา r ออกมาแล้วเฉพาะตัวนี้นะครับ ได้ออกมาเท่ากับ 4 แต่ว่า 3 ตัวเนี่ยครับ มันต่ออนุกรมกัน ก็คือเอา 3 ตัวแรกตัวนี้นะครับ 3 โอห์ม มาอนุกรมกับ 4 โอห์มตัวนี้ครับ แล้วก็มาอนุกรม กับ 4 โอห์มตัวนี้ครับซิกมา R ก็จะมีค่าเท่ากับ3บวก4บวก3นะครับออกมามีค่าเท่ากับ11หน่วยเป็นโอห์มครับข้อ19ครับจากรูปอยากทราบว่าความต้านทานรวมมีค่าเท่าไหร่นะครับผมขอหาตรงนี้ก่อนครับ เพราะมันต่อขนานกันใช้สมการ1ส่วนซิกมา R เท่ากับ1ส่วน16บวกกับ1ส่วน16หาซิกมา R ออกมาครับจะมีค่าเท่ากับ8หน่วยเป็นโอห์ม ตัวนี้ครับมันมีค่าเท่ากับ8แต่8ตัวนี้นะครับกับ8ตัวนี้กับ8ตัวนี้ต่ออนุกรมกัน เพราะฉะนั้นซิกมา R จะมีค่าเท่ากับ8บวกกับ8แล้วก็บวกกับ8ที่เกิดจากการขนานกันครับ มีค่าออกมาผลรวมของซิกมา R มีค่าออกมาครับ24หน่วยเป็นโอห์มครับข้อ20ครับจากรูปอยากทราบว่าความต้านทานรวมมีค่าเป็นเท่าไหร่ ปรากฏว่า4ตัวนี้ครับมันขนานกันหมดเลยเราเลยใช้สูตร1ส่วนซิกมา R เท่ากับ1ส่วน5บวกกับ1ส่วน20บวกกับ1ส่วน20แล้วก็บวกกับ1ส่วน10นะครับแทนค่าหาซิกมา R ออกมาครับซิกมา R จะมีค่าออกมาเท่ากับ 2.5 หน่วยเป็นโอห์มครับโอเคครับ episode นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ